เป็นฝ้าต้องเลือกสารสกัดอะไรบ้าง ingredient อะไรบ้างที่เราต้องหาในการดูแลฝ้าให้เห็นผล และฝ้าเป็นแล้วหายขาดหรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะคำตอบมาก่อนเลยนะคะว่าฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด ไม่ว่าเราจะดูแลด้วยวิธีไหนในโลกใบนี้ 100% เลยไม่หายขาดค่ะ ไม่ว่าจะเลเซอร์หรือว่าลอกฝ้าใช้เคมีใช้ยา ไม่หายขาดนะคะ สามารถกลับมาเป็นซ้ำใหม่ได้ และนอกเหนือจากนั้นการดูแลที่ถูกวิธีก็ยังมีข้อดี มันทำให้จางลงได้ค่ะ พอฝ้าจางลงเรายังต้องอดทนดูแลต่อด้วยสารสกัดดีๆ เพื่อไม่ให้ฝ้ามันกลับมาเป็นซ้ำหรือว่าเข้มกว่าเดิมนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาแนะนำตัวสารสกัดที่เด็ดๆเลยในการดูแลฝ้าเอาให้เห็นผลและหน้าไม่พังค่ะ กับเซรั่มลดฝ้า KETHY ตัวนี้สารสกัดอย่างนี้เลยนะคะ มากับตัวแรก Licorice Root Extract ตัวนี้จะเป็นรากชะเอมเทศ ช่วยในการลดเม็ดสีเมลานินอย่างเห็นผลปลอดภัย แล้วก็ยังทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วย 2 นะคะ alpha arbutin ตัวนี้รู้อยู่แล้วช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ดีกว่าการใช้ AHA หรือ BHA ปลอดภัย หยุดใช้หน้าไม่ดำและไม่ทำให้ผิวบาง ส่วน Tranexamic Acid นะคะ ตัวนี้ตรงเข้าไปที่ต้นตอการเกิดเม็ดสีเมลานิน เขาจะไปยับยั้งค่ะ ทำให้ฝ้านั้นจางลงได้ ถัดมา NAC ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเด็ดอีกตัวที่เราเอามาใส่ในเซรั่ม เพราะว่าตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว นอกเหนือจากการลดฝ้าที่เขามีสรรพคุณแล้ว ลดริ้วรอยได้ด้วย เขาจะไปสร้าง hyaluronic acid ทำให้ผิวเราเนี่ยมันอิ่มน้ำกักเก็บน้ำได้มากขึ้น แล้วก็อิ่มฟูมากขึ้น ที่มือสิ่งที่เราต้องการเลย เพราะว่าการดูแลฝ้าหลายคนพอใช้ยาผิวจะแห้งกร้าน แห้งสากเลยนะคะ ตัวนี้จะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ถัดมายาวๆ 4-butylresorcinol ตัวนี้จะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นเช่นกัน และลดฝ้าทำให้ฝ้าเนี่ยมันก็ค่อยๆจางลงอย่างปลอดภัยและลดรอยแดงรอยดำได้ดีมากๆค่ะ สุดท้ายนะคะ วิตามิน B3 หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาคือไนอาซินามายที่คุณหมอผิวหนังแนะนำมากๆสำหรับคนที่ดูแลผิวอยากให้ผิวแข็งแรงต้องมีเลยวิตามิน B3 เพราะว่าเขาจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เซรามายซึ่งเป็นเกราะคุ้มกันผิวเราจากพวกมลภาวะต่างๆทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้น ทนต่อแสงแดดไม่ไวต่อแสง แล้วตัววิตามิน B3 เนี่ยก็จะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย ถือเป็นสารสกัดที่เราตั้งใจเลยนะคะ นอกเหนือจากการลดฝ้าแล้ว ควรจะให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้น แข็งแรง ฟื้นฟู แล้วก็ให้อิ่มน้ำ มันถึงจะครบเครื่องและลดริ้วรอยได้ด้วย กับเซรั่มตัวนี้ 20 ml นะคะ ใช้เช้าเย็นค่ะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ เห็นผลปลอดภัยไร้สาร ไม่มีสี ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอมด้วย แนะนำนะคะกับเซรั่มของ KETHY ค่ะสำหรับใครที่สนใจเป็นชุดดูแลฝ้า KETHY ที่มี 3 ชิ้น เซรั่มลดฝ้าบีบีกันแดด และสบู่ในราคาพิเศษก็ทักเข้ามาได้หรือปรึกษาเรื่องฝ้าได้เช่นกันนะคะ